ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกสวัสดีค่ะ วันนี้ป้าบัวพาชม ว่านมงคลโบราณค่ะ ว่านกวัก นางกวักใบโพกวักศรีมหาโพธิ์ค่ะเนี่ยค่ะ เง่าของเขาเป็นแบบนี้นะคะ ขยายพันธุ์ด้วยเง่าค่ะหัวเง่าค่ะเนี่ยค่ะ ก้านของเขาเป็นสีเขียวนะคะตรงมาแบบนี้ เนี่ยค่ะก้านใบของเขา กระดูกใบของเขาเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ สวยค่ะรูปใบเป็น รูปหัวใจรูปใบโพธิ์ค่ะเนี่ยค่ะ สวยงามค่ะ เป็น กวักใบโพธิ์กวักโบราณกวัก โบราณสมัยก่อนนี้จะเยอะมากค่ะทุกบ้านจะปลูกไว้ค่ะ ปลูกไว้ตรงบันไดทางขึ้นบ้านค่ะเพราะว่าสมัยก่อนจะมีอ่างล้างเท้าหรือโอ่งน้ำเนาะค่ะจะจะเขาก็จะปลูกไว้ตรงนั้นแต่สมัยนี้ไม่มีแล้วค่ะไม่มี แล้วแต่คนจะอนุรักษ์ไม่อนุรักษ์แล้วแต่คนชอบไม่ชอบค่ะ นี่ค่ะเป็นความชอบส่วนตัวค่ะป้าบัวชอบ ชอบใบของเขาเนี่ยค่ะ ใบของเขาสีเขียวแล้วก็เป็นรูปหัวใจ สวยงามค่ะเนี่ยค่ะอันนี้ใบอ่อนของเขาดูสวยมากค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามค่ะ ก็ดูแลไม่ยากค่ะดูแลง่ายง่ายปลูกใส่กระถาง แล้ว ป้าบัวกินเงาะค่ะช่วงที่หน้าฝนกินเงาะป้าก็เอาเปลือกเงาะมาใส่ แล้วทำไมมันเขียวค่ะเนี่ยค่ะเปลือกเงาะทำให้ดินชุ่มชื้นหรือยังไง ค่ะ เขียวค่ะ ตั้งแต่เอาเปลือกเงาะมาใส่เขียวชอุ่มนะคะเรา ปลูกใส่กระถางก็กำจัดเนื้อที่ของเขาเนาะก็เขาก็จะต้นประมาณนี้แหละ แล้วก็ไม่ขยายเยอะเนาะถ้าปลูกลงดินนี่จะขยายเร็วมากๆค่ะขยายเร็ว ขยายกอเร็ว กำจัดยากค่ะถ้าเราปลูกใส่กระถางนี่เราอยากได้กี่ต้นก็ เอาเฉพาะ ที่เราต้องการค่ะเนี่ยค่ะอันนี้สี่ต้นค่ะกระถางนี้สี่ต้นนะคะ ขอมาจากบ้านเพื่อนค่ะต้นเดียวแค่นั้นแหละ ปลูกใส่กระถางไว้เป็นความชอบค่ะ เป็นความชอบเฉพาะตัว สวยงามค่ะ กวักใบโพธิ์กวักศรีมหาโพธิ์ค่ะขึ้นชื่อว่ากวักเนี่ยก็ดีทั้งนั้นแหละค่ะกวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภเนาะแล้วแต่เราจะคิด คิดในทางที่ดีมันก็ดีค่ะ ค่ะ ก็ปลูกพวกว่านพวกกวักนี่ก็ อยู่ในศีลอยู่ในศีลกินในธรรมถือศีลห้าค่ะ มันทำความดีค่ะ พูดดีทำดีคิดดีค่ะ สิ่งดีๆสิ่งดีๆก็จะเข้าบ้านเราค่ะ เนี่ยค่ะ คิดบวกเข้าไว้ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ วันนี้ป้าบัวก็พาชมต้น ว่านค่ะ ว่านศรีมหาโพธิ์ว่านกวักศรีมหาโพธิ์กวักใบโพธิ์ค่ะ เนี่ยค่ะ ชอบก็กดไลค์ ให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปนี้ป้าขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ